ชาวไนจีเรีย สิบเก้า รายเสียชีวิตจากเหตุระเบิดพลีชีพโดยเด็กอายุเพียง สิบ ขวบในตลาดของเมืองไมดูกุรี รัฐบอร์โนทางตะวันออกเฉียงเหนือของไนจีเรีย อย่างไรก็ตามยังไม่มีกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มใดออกมาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของกลุ่ม Boko Haram กลุ่มก่อการร้ายมุสลิมหัวรุนแรง พันธมิตรของกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ซึ่งต้องการสถาปนารัฐอิสลามในไนจีเรีย โฆษกตำรวจรัฐบอร์โนระบุว่าเด็กหญิงคนดังกล่าวติดระเบิดไว้รอบตัวก่อนที่จะเดินเข้าไปยังตลาดในบริเวณขายไก่สดและจุดระเบิดเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นของไนจีเรีย ซึ่งตลาดแห่งนี้เคยตกเป็นเป้าการโจมตีมาแล้วถึงสองครั้งภายในสัปดาห์เดียวโดยมือระเบิดผู้หญิงเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าเหตุระเบิดพลีชีพโดยเด็กหญิงครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ทั้งยังเป็นยุทธวิธีใหม่ของกลุ่มก่อการร้าย เพราะผู้หญิงและเด็กผู้หญิงมักไม่ตกเป็นเป้าสงสัยของการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้ยังเกิดเหตุคาร์บอมใกล้กับจุดตรวจของสถานีตำรวจในรัฐโยเบ ทางตอนเหนือของไนจีเรีย ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสองราย หลังเกิดเหตุปะทะกันอย่างหนักระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มก่อการร้ายในเมืองดามาตูรู เมืองหลวงของรัฐโยเบ ตลอดทั้งคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา บ้านเรือนราษฎรถูกเผาทำลายและประชาชนจำนวนมากเสียชีวิต ส่วนเมื่อวันพุธที่ผ่านมากลุ่ม Boko Haram สังหารประชาชนเสียชีวิตไปกว่า สองพัน ราย ในเมืองบากาทางตอนเหนือสุดของรัฐบอโน หลังกลุ่ม Boko Haram สามารถยึดฐานที่มั่นของกองทัพไนจีเรียได้สำเร็จตั้งแต่เมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมา ด้านองค์การนิรโทษกรรมสากลหรือ เอ ไอ ออกมาระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้เป็นการสังหารหมู่ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่กลุ่ม Boko Haram เคยทำมา ซึ่งเหยื่อส่วนใหญ่เป็นเด็กผู้หญิงและคนแก่ที่ไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ระหว่างที่กลุ่ม Boko Haram บุกยึดหมู่บ้าน